สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพายำรวมนะคะยำรวม ทั้งบกทั้งทะเลค่ะ มาทำกันเลยค่ะมาทำกันเลยต้มน้ำให้เดือดนะคะเพื่อจะลวก ไอ้สิ่งที่เราจะยำนะคะอันนี้แม่เนียมก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปค่ะ ประการแรกก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึก ลวกรวมกันเลยค่ะ หลายอย่างนะคะวันนี้ ยำรวมค่ะทะเลขึ้นบกค่ะ ทะเลขึ้นบกนะคะน้ำเดือดเดือดนะคะน้ำเดือดเดือด ลวกพอสุกนะคะ ลวกพอสุกค่ะ ทำกินเองที่บ้านได้เลยนะคะ ทำกินเองที่บ้านได้เลย อันนี้ส่วนประกอบที่เราจะใส่ในยำรวมเรานะคะมีมะเขือเทศหอมใหญ่หอมแดงพริกขี้หนูนี่แม่เนียม หั่นเอานะคะถ้าจะตำนี่มันจะเผ็ดไป ใบขึ้นช่าย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์แล้วก็ต้นหอมอันนี้ผักชีไว้โรยหน้านะคะ ก็มีน้ำมะนาว อันนี้น้ำมะนาวแล้วก็ ซอสพริกนะคะซอสพริกยี่ห้ออะไรก็ได้แต่แม่เนียมใช้โรซ่านะคะอันนี้สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วน้ำตาลทรายชูรสน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตักขึ้นไว้ก่อนค่ะ หลังจากเราลวกแล้ว เราก็แยกไว้ก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำยำก่อนนะคะ ของแม่เนียมวันนี้ก็มีปลาหมึกมีกุ้งมีหมูยอมีกุนเชียง ค่ะยำรวมหลายๆอย่าง จะได้อร่อยนะคะเราอยากยำอะไรเราก็จัดการเลยค่ะ จัดการเลย ทีนี้ ขั้นตอนที่เราจะยำนะคะเราก็ทำน้ำยำของเราก่อน เคลียร์พื้นที่นิดนึง ทำน้ำยำ ก็เอา วันนี้เครื่องเครื่องที่เราจะยำนะคะประมาณ ประมาณสี่ขีดนะคะรวมแล้วน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะค่ะใครชอบหวานน้อยหวานมากตามใจเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลาตะกี้ไปไปหนึ่งทัพพีแล้วนะคะ เพราะเราทำเยอะน้ำมะนาวก็ต้อง หนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ น้ำมะนาวต้องมากกว่าน้ำปลานะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ น้ำมะนาวสาม น้ำปลาสองนะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะ แล้วก็ละลายน้ำตาลค่ะ ใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แม่เนียมใช้น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลามะนาว วันนี้แม่เนียมทำสี่ขีดนะคะ เอ่อ น้ำตาลละลายแล้วเราก็เอาซอสพริก ซอสพริกนี่สองช้อนโต๊ะนะคะ ลงไป น้ำพริกสองช้อนโต๊ะ ชูรสค่ะ ชูรส ชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ ละลายให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราชิมนะคะ เราชิม ขอน้ำปลาอีกนิดนึง ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็เอา เอาเครื่องนี้ลงไปนะคะ พริก พริก หอมแดง หอมแดง แล้วก็ มะเขือเทศ นะคะ หอมใหญ่ ลงไปคลุกกับ น้ำยำก่อนนะคะ อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียม ทีนี้เราก็เอา รวมหลายๆอย่างที่เราลวกน้ำร้อนตะกี้เนี่ยลงไป นะคะ ยำรวมค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ทะเลขึ้นบกนะคะวันนี้ ทะเลขึ้นบกค่ะ อ่า ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ ใส่ ผักต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ใส่ด้วยกันไปหมดเลย นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ยำรวมนะคะ ทะเลขึ้นบกค่ะ วันนี้แม่เนียมทำเยอะนะคะ ทะเลขึ้นบกเลย เป็นไงคะ ง่ายไหม ข้อสำคัญคือเราทำน้ำยำให้มันถูกใจเรานะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยได้เลย แต่คำว่ายำนี้ต้องเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ แม่เนียมใช้น้ำตาลอย่างเดียวนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายๆนิดเดียว ง่ายๆนิดเดียวลองทำดูนะคะ ลองทำดู กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ